ครับสวัสดีครับนักเรียนที่น่ารัก ทุกทุกคน นะครับวันนี้ก็มาพบเจอกับครูอีกแล้วนะครับกับคอนเทนต์ที่ว่า เรียนออนไลน์เหนื่อยไหม ครูสรุปให้ นะครับวันนี้ครูจะมาสรุปเนื้อหาเรื่องอะไรของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มาติดตามรับชมกัน นะครับ เป็นเรื่อง กลไกราคาในระบบเศรษฐกิจ นะครับด้านหลังก็จะเป็น รูปด้านหลังก็จะเป็นนักธุรกิจเนาะ นะกำลังถือกระเป๋าอยู่ ในกระเป๋าอาจจะเป็นเอกสารหรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก เนาะ ด้านมุมบนขวาก็จะเป็นคำว่าอุปสงค์ คืออะไร อุปทานคืออะไร คำตอบอยู่ในคลิป นะครับด้านล่างก็จะเป็นแผงผัก เนาะในตลาด ก่อนอื่นกลไกราคา คำว่ากลไกราคาหมายถึงอะไรนะกลไกราคาก็หมายถึงตัวกำหนดการจัดสรรทรัพยากรในระบบเศรษฐกิจ ที่มีปัจจัยสำคัญในการกำหนดราคานะครับมีอยู่2อันที่กำหนดราคา นะครับกำหนดราคาสินค้าและบริการตลาด นะครับก็คือตัวแรกหรือคำแรกก็คืออุปสงค์ หรือ demand นะครับอุปสงค์เนี่ย ให้เรากำหนด เราสมมติตัวเองว่าเป็นคนซื้อ นะครับว่าอุปสงค์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการซื้อ นะครับ กฎอุปสงค์ นะครับเมื่อราคาสินค้าถูกลง ปริมาณซื้อจะเพิ่มขึ้น นะครับ แต่ถ้าราคาสินค้าเพิ่มขึ้นหรือแพงขึ้น เราจะซื้อน้อยลง นะครับ ผกผันกันครับ เมื่อราคาถูกซื้อเพิ่ม เมื่อราคาเพิ่มหรือแพงซื้อน้อยลง นะครับตัวอย่างนะครับคุณแม่มีความต้องการดื่มน้ำผลไม้สัปดาห์ละ3กล่อง เมื่อน้ำผลไม้มีราคากล่องละ60 บาท นะครับ แต่ถ้า ราคาลดลงจาก60เหลือ50คุณแม่ก็จะมีแนวโน้มบริโภคน้ำผลไม้เพิ่มขึ้น ถึง5กล่อง นะครับ แต่ถ้าน้ำผลไม้ราคา65คุณแม่ก็อาจจะซื้อลดลง นะครับอันนี้อ่านข้อความความเรียงอาจจะงงๆนิดนึง อาจจะไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวเรามาดู ตารางกันนะครับ แกนแนวตั้งเส้นแนวตั้งนะครับ เส้นราคาบาทต่อกล่องนะครับเริ่มจาก35 บาท40 บาท45 บาทจนถึง65 บาท ครับ เส้นแนวนอน ก็คือเส้นจำนวนกล่อง2กล่อง3กล่อง4กล่องจนถึง8กล่อง นะครับอุปสงค์เนี่ยให้สมมุติเราเป็นคนซื้อ นะครับเราเป็นคนซื้อ นะ เมื่อราคากล่องละ 65 บาท เราซื้อหรือคุณแม่ซื้อ 2 กล่อง ครับ แต่และเมื่อระดับราคาลดลงจาก 65 เหลือ 60 บาท ครับคุณแม่ต้องการซื้อเพื่อมาบริโภค 3 กล่องซื้อเพิ่มขึ้น ครับ และเมื่อระดับราคาลดลงอีกจาก 65 เหลือ 55 คุณแม่ก็จะต้องการเพิ่ม ซื้อเพิ่มขึ้น เป็น 4 กล่อง สุดท้ายถ้าเมื่อระดับราคาลดลงเหลือกล่องละ 35 บาท คุณแม่ก็ต้องการ ที่จะซื้อ 8 กล่องนุ่น นะครับเหมือนเราเลยนะครับถ้าราคาแพง ซื้อแค่นิดเดียว แต่ถ้าเมื่อราคาลดน้อยลงราคาถูกซื้อเพิ่ม นะครับ ความสัมพันธ์แบบแปรผกผันกัน นะครับอันนี้คือเส้น D D ก็ย่อมาจาก demand นะครับเส้นอุปสงค์ความต้องการดื่มน้ำผลไม้ของคุณแม่ นะครับอีกครั้งหนึ่งย้ำนะครับกฎของอุปสงค์นะครับ เมื่อราคาสินค้าถูกลง เราจะซื้อเพิ่มขึ้น แต่เมื่อราคาเพิ่มขึ้น เราจะซื้อน้อยลงความสัมพันธ์แบบแปรผกผันกัน นะครับอันนี้คือตัวแรก นะครับที่กำหนดราคานั้นราคาสินค้าและบริการคือ demand หรืออุปสงค์ ครับต่อไปตัวที่2อ๋อคำถามขอโทษ ทำไมคุณแม่จึงซื้อน้ำผลไม้เพิ่มขึ้นตอบไปเลยว่าก็เพราะราคาถูกลง ครับ ถ้าถามกลับกันว่าทำไมคุณแม่จึงซื้อน้ำผลไม้ลดลง ก็เพราะว่าราคาแพงขึ้นหรือราคาสูงขึ้น เนาะความสัมพันธ์แบบแปรผกผันกันอุปสงค์ นะครับดีมานะ ต่อไป คำต่อไปนะครับ อุปทาน หรือ supply นะครับ เรามาเรียนรู้กฎของอุปทานก่อนนะครับอุปทานเมื่อราคาสินค้าแพงขึ้น เราก็จะผลิตเพิ่ม แต่เมื่อราคาถูกลง เราก็จะลดการผลิต เมื่อกี้อุปสงค์ เรากำหนดตัวเองเป็นผู้ซื้อใช่ไหมแต่นี่อุปทาน เราก็จะกำหนดตัวเองเป็นผู้ขายหรือผู้ผลิต นะครับ ตัวอย่างนะครับร้านบุญส่งของฝากเป็นร้านผลิตพวงกุญแจที่ระลึก ขายแก่นักท่องเที่ยวนะครับถ้าพวงกุญแจราคาชิ้นละ25 บาท ร้านจะผลิตจำนวน 1,000 ชิ้น นะครับในระดับราคา25นะ ผลิต 1,000 ชิ้น เมื่อราคาเพิ่มขึ้น จาก 25 เป็น 30 บาทต่อชิ้น ร้านก็จะเพิ่มการผลิตเป็น 1,500 ชิ้น นะครับเนื่องจากมีความต้องการขายสินค้าเพิ่มมากขึ้น นะครับเรามาดูตารางเรามาดูชาร์ต เพื่อสำรวจความเข้าใจครับขอโทษครับ ลิ้นพัน อันนี้คือเส้นแกนตั้งนะแนวตั้งนะเส้นจำนวนชิ้น500ชิ้น 1,000 ชิ้น 1,500 ชิ้นจนถึง 3,500 ชิ้น นะครับเส้นแนวนอนคือเส้นราคา นะครับ เส้นราคาต่อชิ้นนะครับ10 บาท20 บาท25 บาท30 บาท40 บาทและ50 บาท นะครับ เรามาจุดกราฟกันครับ เมื่อระดับราคา20 บาทต่อชิ้น ต้องการผลิตเพื่อที่จะขายเนี่ย500 ชิ้น และเมื่อระดับราคาเพิ่มขึ้นจาก20เป็น30 บาทต่อชิ้น ก็ต้องการผลิต 1,500 ชิ้น และเมื่อราคา จำนวน ราคา45 บาทต่อชิ้น ต้องการผลิต 3,000 ต่อ 3,000 ชิ้น นะครับสังเกตนะครับเมื่อราคาถูกลงก็จะผลิตน้อยลงแต่เมื่อราคาเพิ่มขึ้น ก็จะผลิตมากขึ้นเพราะว่าตลาดต้องการ นะครับ ดูกฎนะครับ ถ้าสินค้าราคาแพงขึ้น ก็จะผลิตเพิ่มนะครับแต่ถ้าสินค้าราคาถูกลง ก็จะลดการผลิตนะครับเป็นความสัมพันธ์แบบแปรผันตรง นะครับอันนี้ก็คือเส้น S ก็ย่อมาจาก supply เนาะ เส้นอุปทานความต้องการผลิตของร้านขายของที่ระลึก นะครับแล้วก็มีคำถามส่งท้ายนะครับทำไมร้านบุญส่งจึงผลิตพวงกุญแจเพิ่มขึ้น ก็ตอบได้เลยว่าก็เพราะราคาสูงขึ้น ต้องการผลิตเพิ่มเพราะว่าตลาดต้องการนะครับแต่ถ้ากล่าวกลับกันว่า ทำไมร้านบุญส่งจึงผลิตพวงกุญแจลดลง ก็ราคามันลดลงอ่ะ ตลาดมันต้องการน้อยจึงลดการผลิต นะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับคำว่าอุปสงค์อุปทาน นะครับกลไกราคาในระบบเศรษฐกิจ นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณสื่อประกอบการสอนดีๆ พอดีๆจากสำนักพิมพ์อักษรเจริญทัศน์นะครับสำนักพิมพ์ของหนังสือเรียนสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3นะครับ คงจะมีประโยชน์ต่อผู้มาศึกษาคลิปนี้ไม่มากก็น้อย นะครับเพราะว่าตอนนี้ครูกำลังฝึกการทำคลิปนะครับอาจจะพูดติดขัดนิดนึง นะครับเพราะว่าภาษาไทยสำเนียงกลางไม่ค่อยแข็งแรง นะครับกำลังฝึกฝนอยู่ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปนะครับ